สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบมจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นั่นเองค่ะ จะเป็นพ่วงแม่ลูกนะคะ ของอู่สหกิจนะคะ มีสองพ่วงด้วยกันด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ เลขไมล์หลักหมื่นโลเองนะสำหรับอีซูพวกแม่ลูกหน้าจิก้า
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ สวยมากเลย ลายเรียบลายได้สวยมากนะครับ สีก็สวย เป็นสี
ถามว่าไม้น้อยเนี่ยไม้เท่าไหร่พี่กรณ์
หก คันนี้หกหมื่น เจ็ด
เจ็ดหมื่นหก
เออหกหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นหก
เออเจ็ดเจ็ดหมื่นหกแล้วก็เจ็ดหมื่นห้า
อ่า โอเค
ต่างกันแค่พันโล
พันโลเท่านั้น
คู่แฝดนี้
นะคะ
นะครับ สภาพก็สวยสภาพไม่ต่างกันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ราคาเราเปิดไว้เท่าไหร่น้องแปม
ราคาหน้าร้านนะคะอยู่ที่สามล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนั่นเองค่ะลูกค้า ดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่สามแสนบาทนะคะ ส่งค่างวดเบื้องต้นก็จะตกอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นสามหกสิบงวดนั่นเองค่ะ
อ่านะครับลดราคาสามล้านนะ
ใช่ค่ะ
สามล้านนั้นมันคือชุดจดป้ายแดงนั่นเองนะครับ
ใช่
สองพวกนี้เราต้องไปทำราวข้างให้ใหม่นะราวข้างแล้วก็ ตัวด้านท้ายแม่ลูกเลยต้องไปทำให้ใหม่
ใช่
กฎหมายใหม่ทำให้เต็มนะ
ใช่
เนี่ยตรงถังน้ำมันเนี่ยเว้นระยะไม่ได้เลยเต็มเลย
ต้องทำเต็มคู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเต็ม ตัวลูกก็เหมือนกันด้านท้ายนะครับ ตรวจเสร็จแล้วเข้าไปใส่คืนก็ได้ไม่ยากแล้วเราเก็บไว้คืนให้พวกนี้นะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นอ่า เป็นตัวเฟืองเร็วนะที่ไปมุดดูใช่เฟืองเร็วแปดสามเก้าเหมือนกัน
ทั้งคู่เลยปะ อืม
นะครับ ยางก็ติดรถมาเลยบิสโตนบางเส้นก็ ฟรีทิ้งมาแล้วยางหลุดไปได้ไหมเสียดายจัง
อ่า
สองก็ห้าด้วย
ไม่เป็นไร
ล้อก็ชุบโครเมียมนะเป็นล้อเหล็กนะครับ จะสีเรียบๆเลย ล้างเรียบร้อยนะครับ แหมชุดเหล็กเยอะนะ กล่องเก็บของเนี่ย สายกิจเขาตีตาเองเลยนะ สวยสวย
รอบนี้ค่อนข้างที่จะตีตาเป็นของเขาเองหมด
เนี่ยราวข้างก็ สากิจ
เกือบทุกอันเลยเนาะ
โล่ก็เป็นสากิจเอ๊ะ อย่างเงี้ยบันไดลิงยังเป็นสากิจเลยเนี่ย
ราวบันได
แต่แข็งแรงดีนะ แข็งแรงดีครับไม่ต้องแก๊งนะ แบบลายได้สวยครับสีก็เข้ากันดีนะครับ
ใช่
ความสูงกระบะก็เมตรสี่สิบนะ
ใช่
นะครับ
ความยาว
ความกว้างก็สองเมตรห้าสิบห้า
อ่า ความยาว
ความยาวตัวแม่ก็หกเมตรยี่นะครับส่วนตัวลูกก็หกเมตรห้าสิบ
ครับ หกเมตรห้า
นะครับ ตัวนี้ก็ไปขึ้นเอ่อตาช่างช่างรวมมาแล้ว ได้ยี่สิบยี่สิบเอ็ดตันอ่าสามสิบ
สามสามสิบกิโล
ใช่ครับ
นะคะเท่ากับว่าบรรทุกได้เนื้อเนื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้าตันสี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลนั่นเองค่ะ
นะครับนี่นี่มันยังเป็นชุดจดอยู่นะ
ชุดจบปีประมาณ
เดี๋ยว
มันปีมาปีหกหกนะ
หกหกนะปีผลิตนะ
ใช่
นะครับเนี่ยเอวสวยสามเหลี่ยมเนี่ย เดิมกริปนะท้ายเลี่ยมเลี่ยม แทบไม่ได้ถอดลูกนะ <laughs> ถ้าถอดถ้าถอดลูกบ่อยได้เสียบไม่ตรงในกระแทก ตูดละ ไอ้ก็มีเดียมนะ มีเดียมเลย สีสวยเรียบเดิมนะครับ แล้วยางอะไรเนี่ย
ตัวรถมาแบบเดิมๆเลยเนาะแค่
ยางอะไรไม่มีมานะคันนี้
เราเราแค่แบบเอามาล้างอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
ใช่ครับยางตัวลูกก็ใช้ได้นะ ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ขนาดฝาครอบ ฝาครอบดุมลูกปืนเนี่ย ยังเป็นสหกิจเลย
อ่า
อะไรจะขนาดนั้นนะ
<laughs>
เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะ
ดีดีดี
ดูนี้ เนี่ยตัวโล่ปีกนกเนี่ยยังเป็นสหกิจเลย ท้ายสวยนะครับฝาปิด สนิทนะ มันไม่ร่วง นี่กันท้าย ไม่ลูกเลย
ตอนนี้น่าจะโดนถอด
บางฝุ่นใหญ่ไป
บางจุดใหญ่ไป
อ่าเพราะอีกคันหนึ่งมีมานะครับสองคู่นี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ
ใช่
เราเปิดไว้หน้าร้านนะครับ นี่สวยเลยคู่นี้ เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ
ได้แล้ว
ไม่ต่างกันเลยนะลาย ลวดลายสวยงามเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ
เอาทีละคันไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวย้ำให้ดู ฮะ
เอาทีละคัน
อ้าวคันนี้ก่อนนะ คันนี้มีรั้วเต็มนะแต่ว่าอีกคันหนึ่งเดี๋ยว เราซื้อรั้วมิเนียมมาใส่ให้เต็มเหมือนเดิม
ใช่แต่ที่เราเอาไปชั่งน้ำหนักก็คือคันที่มันมีรั้วเต็มนะ
ใช่
แต่ถ้าถ้าเวลาอย่างเวลาเราเราโอนอ่ะเราอาจจะได้ต้อง
อ่ะคันนู้นเป็นเป็นเป็นตัวอย่าง
คันโอน ใช่
แล้วก็ตรวจเสร็จแล้วเข้าไปใส่คืนให้ปิดทึบแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ยางก็ ไม่ติดหางแหละนะครับ สภาพไม่ต่างกัน ยางก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ รู้ว่ายางเนี่ยจะเหลือน้อยมากส่วนต้นแม่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เนี่ยสภาพไม่ต่างกันเลยครับสองคู่นี้นะครับ อืมยาง สองก็ห้าหมดเลยนะครับแม่เสียดายนะ หน้าไว้ใส่ยางหน้าสองก็ห้าเนี่ย อ้าว ตายเลยครับ ดิฟเลยนะ รถเดิมครับไม่มีผ่านการ remap ท่อไอเสียอยู่นะครับท่อขาวอยู่เลยเนี่ย เสียขาวมากเลย อ่ายกย้ำแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ยกนะน้ำเยอะมากครับ ตรงนี้เทน้ำลงไปหมดแล้ว ยกนิ่มๆนะครับ เท พ่อแม่ต่อ ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับ โอ้โหน้ำยังหลงเหลือนะระยองรู้สึกว่าฝนตกทุกวันนะ ไปดูพื้นหน่อยครับ รถได้วิ่งหินวิ่งทรายนะ เนี่ยดูสิ สวยมากครับ
เครื่องมันมาก
เอาหน่อยเอาหน่อย โอเคเลยพอไม่ดำนะ เกียร์ไม่หอนนะ รถหลักหมื่นโลนะครับ สีสันสวยงามเลย สวย ไป มาดูเฟืองท้ายหน่อย อันนี้ก็ ดูยากนิดหนึ่งเขาพ่นเคลือบมาซะเต็มเลยนะ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วแปดสามเก้านะเฟืองเร็วนะครับ ข้างล่าง พื้นกระบะไม่รั่วนะครับ กระบอกเกณฑ์ใหญ่มากนะให้เกณฑ์ร้อยนะ สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมเลยนะ หัวเดิมบ้างนะครับ กับชุดแต่งจิก้ามานะ สวยเลยคันนี้ ไฟเดิมแท้นะเนี่ยเห็นไหม ไฟตานี่แพงมากเลยของแท้นะครับ โอ้ กรอบป้ายทะเบียนตีตาสากิจด้วยนะ ทำขายเองมั้ยเนี่ย <laughs> นะเนี่ย
กะแบบว่า ทำใส่แบบจัดเต็มมาเลยทีเดียว
ทุกอย่างต้องเป็นแบบ ต้องกับสากิจนะต้องซื้อกับสากิจนะถ้าของหายมาเนี่ยทั้งคันเนี้ย อ่ะ คันนี้เรียกไม่เจ็ดหมื่นหกนะ
หมื่นหก
ต่างกันหลักพันโล โอ้โห โอเคเลยครับ รถหลักหมื่นโลเลย สนิมแดงอะ ออกสีบาง
นะ
อ่ะยกดำเลย อ่าลูกขึ้นแล้ว เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นแล้วกัน นี่ครับผมยกดำให้แล้วนะครับ ดูตัวแม่บ้าง ขึ้นนิ่งๆมาก นี่เลยนะครับ มาคู่แฝดนะ นี่เด็กพื้นสวยนะน้ำไหลนองเลยกระบะไม่รั่วนะ อืมอู้ พร้อมใช้งานครับคู่นี้ ราคาเดียวมาต่อรองกันได้ที่หน้าที่หน้าเต็นท์นะครับ ตัดสดก็ราคาลดได้อีกนะครับ สดผ่อนได้หมด นะ ไฟแนนซ์เรามีรองรับนะครับอ้าวน้องแปมอยู่นี่เองไปเลยมา
อยู่นี่ ก็นะคะสองพ่วงนี้นะคะ ลูกค้าก็ท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดสาม ค่ะ ห้าเก้าห้า สี่สี่สองแปด นะคะ อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์พี่ทิพย์ค่ะ เบอร์ ศูนย์เก้าสี่ หกสองเก้า หนึ่งสี่เก้าสี่ นะคะ เอ่ออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่นี้ คันนี้ หรือว่าด้านหลังตรงนู้นนะคะ
หัวลากยุโรป
อ่า
ราคาเบาๆยังอยู่นะ
ได้ ก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะไลน์จะเป็นไลน์ ไอ ดี ค่ะ ตัวแอดหนึ่งแปดเจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอช นั่นเองนะคะทักเข้ามาได้เลย
ครับผมนี่ตัวนี้รู้สึกว่าพ่วงแม่ลูกเราเข้ามาเยอะมากเลยนะ
มาก
เข้ามาแบบเรื่อยๆนะหัวลากไม่ค่อยมีอะตัวนี้
ใช่
อิสุ
หัวลากได้มาน้อยมากเลยอ่ะ
สามแปดมาวันก่อนก็ติดจองนะวิกเตอร์ไม่น้อย
จองแล้ว ใช่
ส่วนสามหกมาใหม่อีกแล้วคันหนึ่งคันนั้นก็ปีเท่าไหร่ปี
ห้าห้า
ห้าห้านะปีอ่อนหน่อย ราคาก็ล้านต้นๆ
อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูได้คันนั้นมีระบบยกดัมด้วย
ใช่แล้ว
นะครับ เดี๋ยวรอล้างกัน ส่วนคันด้านหลังนี่ก็เป็นชุดจดเหมือนกันนะ
ชุดจดมิโน่นะคะสามร้อยแปดสิบแรงม้านะคะ แต่ว่าเอาไว้รีวิวคลิปหน้า เพราะเดี๋ยวจะเอาไปชั่งน้ำหนักก่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นยังเป็นชุดจดอยู่เลย
ใช่แล้ว
คันนี้บอกได้เลยว่า ตัวกระบะโคตรยาวเลย
ยาวใหญ่พิเศษ
โคตรยาวโคตรใหญ่
<laughs>
ให้แบบเนี่ยรถหลักหมื่นโล
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากับพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ